สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีกันนะคะ ชาวกันจะเป็นผู้ที่เกิดระหว่าง สิบเจ็ด กันยายนนะคะ จนถึง สิบหก ตุลาคมนะคะ ชาวกันเดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปสำหรับครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เดี๋ยวชาวกันเรามาดูกันว่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นบ้างนะคะ กับชาวกันและไพ่อยากจะเตือนหรือแนะนำอะไรชาวกันเป็นพิเศษบ้างนะคะ ขอพลังแห่งไพ่และอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็นตัวแทนจับไพ่ให้ชาวกันสิบใบค่ะ ทำไมจะออกมาสองใบ อันนี้เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวดูซิ โอเค สิบใบนะคะ โอ้โห ชาวกัน ไพ่ขึ้นมาน่าอิจฉาจริง มีแต่เงิน ดีจังเลยนะคะ โอ้โห ชาวกัน ชาวกันดีจังเลย โอเค ชาวกันนะคะ สองอาทิตย์นี้นะคะ คุณจะ มีความสุขกับการทำงานเนาะ แต่ว่าจะเหนื่อยนิดนึงนะคะ คุณจะรู้สึกว่า เอ่อ งานที่คุณทำเนี่ย มันประสบความสำเร็จแหละ มันดีมาก แต่ว่าเหมือนกับ คุณเหนื่อยคนเดียว คุณรับผิดชอบคนเดียว คุณ ต้องทำอยู่คนเดียวค่ะ บางทีมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะ เอ่อ พัก แล้วก็ไปทำอะไรอย่างอื่นนะคะ เดินออกไปจากตรงเนี้ย เหมือนกับหยุดพัก แล้วก็พอก่อน แล้วค่อยว่ากันใหม่ แต่ว่าจริงๆแล้วมันงานนี้มันดีมาก เงินมันดีมากเลยนะคะ มันก็เลยทำให้คุณบางที คุณก็รู้สึกว่า มันพักแล้วมัน ก็ คือคุณพักไม่ได้อะ แต่คุณน่ะอยากที่จะพัก อยากจะไปทำอย่างอื่น แต่ว่าด้วยความที่งานนี้มันเงินดีพอสมควรเลยสำหรับคุณนะนะคะ ในความรู้สึกคุณนะนะคะ มันเงินดีพอสมควร แล้วเงินมันก็ดีมาก คุณก็เลยรู้สึกว่า มันพักไม่ได้ แต่จริงๆลึกๆอ่ะ คุณอ่ะอยากพัก อยากไป อยากเปลี่ยนงาน อยากไปทำอย่างอื่นนะคะ แต่มันก็ยังไปไม่ได้ มันก็ยังต้องทำอย่างนี้อยู่เนาะ สองอาทิตย์นี้เป็นสองอาทิตย์ที่คุณก็ยังคงทำงานเหมือนปกตินะคะ แล้วก็ เป็นคนทำงานเก่ง มีการมีความรู้รอบตัวนะคะ คุณเป็นคนเก่ง ทำอะไรได้รอบรู้ได้หมดนะคะ ลูกน้องดี บริวารดีนะคะ บริวารช่วยกันหาเงิน หาทำงานหาเงินนะคะ ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจเองเนี่ย ลูกน้องช่วงนี้จะหาเงินทำกำไรให้คุณได้ดีนะคะ แล้วก็ ลูกค้าเองอ่ะก็มีการปรับเปลี่ยนนะคะ เหมือนกับ เขาเรียกอะไรอะ โยกย้าย ลูกค้าอาจจะแบบว่าเคยซื้อเคยซื้อเจ้าอื่น แล้วก็โยกมาซื้อเราอย่างเงี้ยค่ะ จากโยกโยกจากคู่แข่งมาซื้อเราแทนอะไรเงี้ยนะคะ ได้ลูกค้าใหม่ๆ ได้มีการปรับเปลี่ยน มีลูกค้าใหม่ๆเกิดขึ้น ลูกค้าเก่าอาจจะหายไป ลูกค้าไม่ดีอาจจะหายไปนะคะ แล้วก็ได้ลูกค้าที่ดีใหม่ๆกลับเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าดีนะคะ อุปสรรคในสองอาทิตย์นี้สำหรับคุณไม่มีเลยนะ ถือว่าดีมากเพราะว่าคุณได้ The Sun ตรงนี้นะคะ The Sun ขึ้นมาตรงนี้คือกลบทุกสิ่งทุกอย่างหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นชาวกันนะคะ สองอาทิตย์นี้คุณไม่ต้องเป็นกังวลเรื่องอะไรเลยนะคะ เอ่อเงินดีมากนะคะสองอาทิตย์นี้ถือว่าเงินคุณมีใช้จ่ายอุดมสมบูรณ์ไม่ได้ขาดเหลืออะไรเลยไม่เอ่อ ไม่ได้ขาดตกบกพร่องอะไรเลยนะคะ ถือว่าดีอยู่ในเกณฑ์ดี อยากใช้อะไรได้ใช้ อยากกินอะไรได้กินนะคะ ดีดีจริงๆ แล้วก็เรื่องของความรักนะคะ เรื่องของความรักชาวโสดเนี่ยเออชาวมีคู่ก่อนชาวมีคู่เนี่ยรู้สึกช่วงนี้จะนิ่งๆกันนิดนึงนะคะ ยังไม่ค่อยหวานหวานหวานแหววเท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยจิตจาดเท่าไหร่เหมือนกับคุณอาจจะ มุ่งมั่นทำงานหาเงินเยอะนะคะ ก็เลยจะดูห่างๆแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่รักกันนะ แต่ก็แค่แค่นิ่งๆเหมือนกับ นิ่งๆกันไปอะค่ะเฉยๆไม่ได้หวือหวาอะไรสำหรับช่วงสองอาทิตย์นี้นะคะ ส่วนชาวโสด ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ คุณไม่มีเลยช่วงนี้นะคะ คุณคุณแค่อยากมีแต่คุณยังไม่มี เพราะว่าคุณยังมุ่งมั่นทำงานหาเงินไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคุณก็จะคิดเสมอว่าเดี๋ยวมีเงินคู่มันก็มาเองไม่ต้องรีบร้อนอะไรนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพ สำหรับชาวกันนะคะ สุขภาพสองอาทิตย์นี้ ไม่มีอะไรต้องห่วงเลยนะคะ มีบางคนที่อาจจะ รู้สึกว่า ขี้เกียจ หรือเปล่า นะคะ ถ้าไม่ใช่ตัวคุณขี้เกียจนะ ก็จะเป็นคู่คุณขี้เกียจด้วยนะ คือเหมือนกับ ขี้เกียจอะไม่อยากทำอะไรอยากอยู่เฉยๆอยากอยู่นิ่งๆนะคะ เหมือนเหมือนกับ พอได้เงินมาเยอะแล้ว ก็เลย ไม่อยากทำต่ออยากพัก แล้วก็เดี๋ยวพอเงินหมดเดี๋ยวทำใหม่ อะไรอย่างนี้หรือเปล่า คุณมีอารมณ์ประมาณนี้หรือเปล่า แต่ก็ ถ้าเป็นคนทำงานรายวันนะคะ คุณจะมีอารมณ์แบบนี้เยอะมากเลยนะ ก็คือพอมีเงินก้อนหนึ่งแล้ว แล้วคุณจะรู้สึกว่าเออขี้เกียจละสองสามวันนี้ไม่อยากไปทำอะไรแล้วอยากนอนนิ่งๆ แล้วเดี๋ยวเงินหมดแล้วค่อยทำใหม่ ก็อย่าทำแบบนั้นนะคะ เพราะว่า เออถ้ามันยังมีงานอยู่ก็ก็ทำไปเถอะค่ะ เอาไว้ให้เขาไม่ละไม่จ้างเราแล้วนั่นแหละคุณค่อยพักดีกว่า ถ้าเขายังจ้างคุณอยู่นะคุณทำไปก่อนนะคะ เพราะว่าโอกาสจะหางานนะมันไม่ได้ ง่ายๆเนาะบางคนก็ยังหางานกันอยู่เลยนะคะ ช่วงช่วงนี้จะเป็นช่วงแบบเหนื่อยๆขี้เกียจขี้เกียจนิดนึงช่วงสองอาทิตย์นี้นะคะ จะมีความรู้สึกอย่างนี้อยู่นะคะ ก็ ไม่เป็นไรค่ะ มันแค่สองอาทิตย์ให้ฮึดขึ้นมานิดนึงฮึดสู้ขึ้นมานะคะ ขยันเข้าไว้นะคะ เดี๋ยวมันก็ดีเองนะคะสองอาทิตย์เองเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะ เเรื่องอื่น ก็ไม่มีอะไรนะคะ สุขภาพถือว่าดีให้ระวังแค่เรื่องปวดหลังปวดไหล่นะคะ เรื่องของออฟฟิศซินโดรมเท่านั้นนะคะ แค่นั้น แล้วก็สองอาทิตย์นี้คุณค่อนข้างจะใฝ่รู้ใฝ่เรียนพอสมควรเนาะจะมีการเปลี่ยนแปลงในบางคนนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นไป ศึกษาหาความรู้ต่อก็ได้นะคะ หรือคุณอาจจะไปเรียนรู้งานกับหัวหน้างานเพิ่มขึ้นก็ได้นะคะ ถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่เนี่ย คุณอาจจะ ไปเรียนอะไรเพิ่มเติม เป็นเรื่องของภาษาก็ได้ เป็นเรื่องของ เอ่อ ความรู้ใหม่ ๆ ที่ไม่ได้อยู่ในมหาลัยอะค่ะ ไม่ได้อยู่ในในคลาสเรียน อาจจะเป็นเรื่องของ จิตวิญญาณก็ได้นะคะ บางคนอาจจะสนใจเรื่องจิตวิญญาณ ไปสนใจศึกษาเรื่องของการเทรดหุ้น เรื่องของ เอ่อการ ทำ อะไรใหม่ๆนะคะ เป็นเรื่องของ financial statement เป็นเรื่องของเอ่อ cryptocurrency อะไรพวกนี้ก็ได้นะคะ เป็นเป็นเรื่องที่ นอกตำราเรียนนะคะ คือคุณจะสนใจศึกษาเรื่องเกี่ยวกับนอกตำราเรียนนะคะบางหลายๆคนก็อาจจะเป็นลักษณะนั้นนะคะ ไปศึกษาหาความรู้ ถามว่าแล้วเรียนได้ไหมเรียนได้ค่ะ คุณค่อนข้างฉลาดนะคะ แล้วก็ช่วงสองอาทิตย์นี้ก็จะเป็นเรื่องที่คุณจะให้ความสนใจ เรื่องนอกตำราเป็นพิเศษนะคะ อาจจะขี้เกียจเรื่องงานนิดนึง แต่คุณจะใส่ใจในเรื่องของ จิตวิญญาณในเรื่องของ บางคนอาจจะศึกษาเรื่องมนุษย์ต่างดาวนะคะ ช่วงนี้เขากำลังฮิตกันเนาะมนุษย์ต่างดาวมีจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยคุณก็จะไปหาข้อมูลไปอะไรพวกนี้นะคะ ก็เป็นไปได้นะคะ โดยรวมแล้วก็ถือว่าดีนะคะสำหรับชาวกันย์ไม่มีอะไรที่ ต้องเป็นห่วงนะคะ งานดีเงินดี นะคะ มีเงินใช้ คล่องมือทีเดียวนะคะ บางคนมีโอกาสได้ ช่วยเหลือคนอื่นด้วยนะคะ ในเรื่องให้ให้ให้ระวังว่ามีคนมาขอความช่วยเหลือในเรื่องของเงินทองด้วยนะ เพราะว่า พอคุณมีเยอะอ่ะคนก็จะเข้ามาเหมือนกับอ่ะคุณรู้ว่าคุณเนี้ยมีตังก็จะเข้ามาขอหยิบขอยืมนะคะ ก็เหมือนที่เคยพูดไปในหลาย ๆ คลิปนะคะ ในทุก ๆ ครั้งว่าถ้าคนที่มาขอยืมเราเนี่ย เขาเป็นคนดีแล้วเราคิดว่าเราช่วยเขาแล้ว เเราช่วยได้โดยที่เราไม่เดือดร้อนนะคะ ก็ให้ไปนะคะ เพราะว่าการให้ไปเนี่ย แล้วถ้าคุณไม่ได้คิด ว่าคุณจะต้องเอาคืนอ่ะ มันก็คือสบายใจถูกไหมคะ แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณให้ไปแล้วคุณจะต้องเอาคืนอ่ะ มันเป็นความเครียดนะ เพราะเวลาคุณไปทวงอ่ะ มันก็ มันก็มันก็ลำบากใจนะบางทีเราทวงเราอย่างผู้อ่านเนี่ยผู้อ่านทวงเงินคนไม่ค่อยเป็นเพราะฉะนั้นผู้อ่านตัดปัญหาเลยคือเราไม่ให้ จบเลยนะคะก็คืออย่างนั้นเพราะว่ามันจะมีคำสอนอันนึงก็คือเป็นมิตรเมื่อกู้ เป็นศัตรูเมื่อทวงนะคะอันนี้ผู้อ่านจะท่องไว้ในใจเสมอเวลาที่ใครเข้ามานะคะแล้วก็จะพูดกับทุกคนเลยว่าถ้าอยากเป็นเพื่อนกับเราอย่าพูดกับเราเรื่องเงินอย่ามาคุยกันเรื่องเงินนะคะเพราะจะไม่ให้เงินใครยืมทั้งสิ้น นะคะแต่ถ้าอยากช่วยเดี๋ยวช่วยเองพันสองพันห้าพัน ช่วยเพราะว่าอยากช่วยก็คือจบตรงนั้นแล้วเราก็ไม่คาดหวังว่าเราจะต้องได้เงินคืนอันนั้นเราก็สบายใจเราก็จะไม่ต้องไปทวงใครนะคะ ให้ ชาวกันนะคะก็ ให้ระวังว่าจะมีคนเข้ามาขอหยิบขอยืมเงินนะคะถ้า คุณพร้อมที่จะให้คุณพร้อมที่จะช่วยก็ช่วยได้แต่ว่า ถ้าคุณไม่พร้อมก็ปฏิเสธไปนะคะแค่นั้นนอกนั้นก็ไม่มีอะไรที่จะต้องเป็นกังวลอ้อใบนี้ใช่ไหมคะใบนี้ที่เราอ๋อสวยงามค่ะ เป็นไพ่ของ Queen Cup นะคะก็คือคุณก็ สบายมากค่ะคุณมีไม่มีปัญหาเลยเลยเรื่องเงินคุณถือว่าสองอาทิตย์นี้คุณมีพร้อมอ่ะมีพร้อมจนทำให้คุณขี้เกียจอ่ะเออมีเงินคุณเยอะซะจนคุณรู้สึกว่า ว่าขี้เกียจแล้วไม่อยากทำอะไรแล้วเบื่อแล้วแบบเงินเยอะแยะแล้วอยากอยากจะพักอยากจะอยู่นิ่งๆสักพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะอารมณ์จะประมาณนั้นสองอาทิตย์นี้นะคะนอกนั้นก็ไม่ได้มีอะไรนะคะถือว่าดีนะคะสำหรับชาวกัน ดีมากๆด้วยนะคะไม่มีอะไรต้องเครียดเลยสุขภาพดีเงินดีความรักดี เอ่อ งานดีนะคะลูกค้าดี บุตรบริวารดีนะคะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะถือว่า ผ่านให้ A บวกนะคะสำหรับชาวกัน ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะแล้วเราจะได้พบกันใหม่ในคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ